สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่พระแก้ววิทยาครับในท่านผู้มีการพันศินีหมอดีหวัง และก็น้องศิลพัฒน์สอนกำจัดภัยไหมครับ
ค่ะ
กำจัดภัยเนาะนะครับก็คือภัยไม่มีแล้วแหละเอาที่นี้เรามาดูสื่อการสอนพอเห็นยังงงโอ้
อ่าแต่ อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
นี่อ่า
เอาเราลองดึงขึ้นหน่อย อันนี้วิชาฟิสิกส์นิวเคลียร์
อ่า
ดึงขึ้นใช่ไหมครับคือดึง
ขึ้นดึงขึ้นดึง
ดึง
ขึ้นนะมันก็จะ
ขึ้นดึงขึ้น
ขึ้นค่ะ
เปิดมา
ใช่ใช่ใช่
อ่าสไลด์นะ
อืม
ดึงขึ้นอืม
เอ่อสร้างสรรค์สร้างสรรค์
ทีละหน้าค่ะ
ทีละหน้าอันนี้คือให้เด็กเขาทำเองใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ที่เด็กเรียนแล้วเด็กสามารถที่จะเอานำไปใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
อืม อืม ดึงขึ้นดึงลงเลยเนาะ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นอีบุ๊กเล็ก ๆ ได้นะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเป็นการบูรณาการระหว่างวิชาฟิสิกส์กับวิชาภาษาไทยเนาะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อะไรด้วยนี่ศิลปะด้วยใช่ไหม
ศิลปะได้ครับ ศิลปะก็คือในเรื่องของการออกแบบการเนี่ยครับทำแบบนี้
แต่ที่สำคัญเด็กก็จะได้จำเนื้อหาได้ไหมเนี่ย
ใช่ครับ คือเขาเขียนเอง
ค่ะ
ใช่ไหมอ่า
ดูจาก แบบนี้คือเขาเขียนเองครับท่านผอเนี่ยเขียนด้วยลายมือแล้วก็
ใช่ใช่
เป็นลายมือของนักเรียนเองนะคะ
ภาพอืม
อืม
เป็นแบบนี้เลย ก็สนุกสนานครับสำหรับเด็กเขานะครับ แล้วก็ทำให้เกิดได้หลายอย่างนะครับ สื่อการสอนเต็มเลยครับ อันนี้คือเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
อ่าอ่ะมีอันไหนอีกไหมล่ะ
โอเค มีอะไรอีกไหมครับ ที่จะนำเสนอ
เคลื่อนที่วงกลมหมดเลยอันนี้แนวเดียวกันไหนนี่แนวเดียวกันหรือเปล่า
น่านน่านน่าน ของของเล่นเยอะเลย อันนี้ก็คล้าย
อันนี้แนวเดียวกัน
ๆกัน
อันนี้คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน อันนี้เหรอเนี่ยอะไรเนี่ย
อืม
อันนี้คือ
อันนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมค่ะ
อืม
ก็จะเป็น
น่านของเล่นของเล่น
เป็นม้าหมุน
เป็นม้าหมุนค่ะ
อืม
เออ สมัยเราเด็กๆเราเล่นม้าหมุน
เด็กก็จะมองเห็นภาพชัดเจนว่าอ๋ออันนี้คือการเคลื่อนที่แบบวงกลม
อันนี้ของมอไหนกันเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นม .4 ค่ะเป็นนักเรียนชั้นม
อืม
.4
เขาทำ
เป็นชิ้นงาน
อันนี้เขาก็ทำเองใช่ไหมครับ
ค่ะทำเองค่ะทำจากกระดาษลังค่ะ
อืม อืม
เป็นวัสดุเหลือใช้ สามารถใช้ในการเรียนการสอนได้ เด็กก็จะมองเห็นชัดเจนว่าอ๋อนี่คือการเคลื่อนการเคลื่อนที่แบบวงกลมแล้วก็มีสูตรประกอบไปด้วย
เป็นการ อืม
ในเรื่องของความถี่
อืม
คาบค่ะ
เป็นการประเมินผลแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับประยุกต์ apply แล้วก็เด็กได้ใช้ อ่า เนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งประดิษฐ์เนาะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ก็ทำขึ้นมา
เดี๋ยวต่อยอดทำมอเตอร์ให้มันกดแล้วก็หมุนเอง
ค่ะ
อืมครับ
เนาะเพราะว่าฟิสิกส์ก็คือมันมีระบบของไฟฟ้าอะไร
ไฟฟ้าค่ะ
พวกนี้อ่า
ด้วยเนาะนะ
ใช่
ครับผม
จะได้เพิ่มตรงนี้ ก็น่าจะดีขึ้นนะเป็นการต่อยอดให้เด็กต่อยอดเอาเนาะ
อืม อันนี้ ครับผม สื่อการสอนเล็กๆน้อยๆส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ ที่เหลือยังเยอะอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะ
ฝั่งนู้นค่ะพี่อามไฟฟ้า
อืม ทางไหน อ่า ทางนี้ไฟฟ้าอืม
อ๋อนี่ไฟฟ้านี่
พอเอากดปลั๊กไฟเลยค่ะ
หืม
อ๋อนี่นี่อุ้ย
มีปลั๊กไฟค่ะ
มีปลั๊กไฟด้วยเอามาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ค่ะ
ครับ เมื่อกี้พูดถึงมอเตอร์อันนี้เป็นวงจรมานะครับ
พูดถึงมอเตอร์มาแล้ว
ค่ะเป็นวงจร
เออเป็นวงจรแบบผสม
น่านมาแล้ว
พอคะฝั่งนี้ได้หมดเลยค่ะกดเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้วงจรแบบอนุกรมอนุกรมคือต่อกันไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ ต่อ ค่ะใช่ค่ะ
เออเนี่ย
สวิตช์อยู่ตรงไหนครับนี่
นี่
อันนี้อยู่ข้างล่างค่ะพอ
โอ้นี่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  อ่าโอ
นี่ อันนี้เป็น้แบบอะไร แบบอนุอนุกรมเหมือนกัน
อนุกรมขนานแล้วก็ผสมนะครับ
อนุกรมค่ะ ค่ะ
อ่า
วงจรไฟฟ้าเล็ก ๆ ง่ายๆครับ
อืม
เด็กก็ไปใช้ที่บ้านวันคริสต์มาสปีใหม่พวกนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ซื้อหลอดสีหลอดอะไรมาเนาะ
อันนี้คือ เราเรียกว่าการสอนเราเอาไปปฏิบัติจริงแบบเนี้ยเด็กก็จะใช้ได้แล้วก็แบบสนุกสนานด้วยนะครับโอเคนะครับ อันนี้เป็นสื่อการสอนเล็กๆอ่านี้เรามาดูหน่อยอันนี้อะไรไฟเหมือนกัน อืมโอเคครับ วันนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการแล้วก็ขอบคุณคุณครูศิลปศรครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากโรงเรียนพระแก้ววิทยาครับ